เอาใจหนุ่มๆกันบ้างพี่หอยพาไปดูสองสาว
ครับ ใครฮะ
น้องพีคภัทรศยานะคะ แล้วก็น้องมุกดานรินทร์รักค่ะ
อ้าวทำอะไรอ่ะ
นี่ ยกซ้ายยกขวาไปซ้อมเต้นนะคะสำหรับการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล 2016 ค่ะ น้องสองคนนี่แบบเตรียมโชว์พิเศษนะคะและถือว่าเป็นสองสาวร่างเล็กนะน้องพีคอย่างนี้น้องมุกดาอย่างนี้ตัวเล็กๆแบบนี้แต่ว่าแซ่บนะคะ
ครับ
เดี๋ยวดูสักหน่อยนี่สองสาวก็ tag team กันมาอุ่นเครื่อง dance มันๆนะคะ เตรียมโชว์พิเศษบนเวทีไทยซูเปอร์โมเดล 2016 ค่ะ
ครับ
ทั้งน้องพีคแล้วก็น้องมุกดาบอกเลยว่าตื่นเต้นมากค่ะ จะได้มาเต้นประกบกับแรปเปอร์รุ่นใหญ่จากพี่เจเจตริน
ว้าย
ในเพลงอัลบั้มสวรรค์ชั้นเจ็ดเย่เย่เย่
โย่ โอ้เป็นเลขเจ็ดด้วย
อัลบั้มสวรรค์ชั้นเจ็ดเย่เย่เย่โอ้โห
เย้ โอ้
เดี๋ยวจะมีให้ดูคุณผู้ชมลีลาการสะบัดแต่ละครั้งของสองสาวนะคะโอ้โห
ครับ
แค่นี้อันนี้
งามฮะงาม
ใส่เต็มเหนียว
งามจริงๆทำไมผู้หญิง
อุ้ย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 มีความเซ็กซี่อะสองสาวว่ายังไงบ้างจ๊ะ
เนาะ
คือจังหวะจะเป็นจังหวะเพลงที่แบบ เหมือนต้องแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ
เซ็กซี่น่ารักแต่ไม่ได้แบบ
หน่วงหน่วงหน่อยเนาะถ้าเกิดเรา enjoy มากอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นก็เลยต้องแบบ ย้วยๆหน่อยอะไรเงี้ยช้าๆเป็นไงคะน้องมุกดา
ย้อยๆช้าๆสนุกค่ะก็เป็นเพลงของพี่เจเนาะก็ไม่เคยเต้นเพลงแบบนี้มาก่อนก็รู้สึกสนุกของหนูจะเป็นซีนที่ต้องเดินไปหาพี่เจแล้วก็ส่งสายตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเต้นไปด้วยเขิน <laughs> ต้องเขินแน่นอนหันไปเอ๊ะ ก็จะพยายามค่ะจะลองฝึกไปเรื่อยๆ <laughs> พี่เจคะอย่าส่งแรงหนูส่งกลับไม่ทัน ได้ข่าวว่าพี่เจแบบเขาเวลาเขาโชว์หรืออะไรเงี้ยเขาเต็มที่แบบเขาส่งเก่งหนูก็แบบอุ๊ยแอบกลัวนิดนึง
นี่แค่อุ่นเครื่องนะคะ เดี๋ยวดูเต็มๆค่ะพฤหัสบดี 16 มีนาคมนี้นะคะ
ครับ
ถ่ายทอดสดรอบตัดสินการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล 2016 เจอกัน
ครับ
5 ทุ่ม 10 นาที
ไออันอื่นไม่เท่าไหร่ผมชอบคุณร้องเพลงสวรรค์ชั้นเจ็ดอีกทีนึง
แล้วมันสวรรค์ชั้นเจ็ดเย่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  แล้วมันสวรรค์ชั้น
มีลูกคนที่สองเหรอเชื่อผมน่ารักน่ารัก
พี่หอย